สดอยู่บดมือแล้วอะไรพี่น้องมือนสบายดีเด้อพี่น้องสบายดีมืษบุญสุกสนสุ่มหมกสุกมบอนพี่น้องคนลิ้นอยังบดมือหนาสดกับชุดยังบดมือพี่น้องสักรมสักงสักขาปูบอนอยู่ฝนตกสักอะไรกับพนตกมาใส่มันสิยเหงื่ออยู่ว๊เดี๋ยวนึกสักทายสบายดีกันเด้อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศพี่น้องโอ้พวกน้ไปตึกแหงก็ปตึกแหงพี่น้องเอากับโบมี่ยังพี่น้องมือน,นไปบ้านทิดขุโตรงนำ้ำมันหันมันหัว,วพี่น้องปกเปกปกเปกปกเปก,ปก เจ้าว่าเขาใส่น้ำลายผ้บๆจักเขาย่อมซีพี่น้องเอิ้นว่าเขาย่อมซีพี่น้องเขาย่อมซีนี่อันนี้เอิ้นว่าขี่บันเดอพี่น้อง้อขี่มันรอเบิ่งเขาย่อมซีเขาซีเป็นอะไรซี เอาลงเฟสพี่น้องไพก้กอยากได้แพ้กระจกได้แพ้กระ,ะอ่อนมันงามอีดีได้เราไปเห็นนะถ่ายคลิปมเซ้านี่เห็นบอกมันขืนนำ้ำเลยพี่น้องเขามามันขืนนำ้ำเลยอันนี้มันตากแหง้งตากแห้งไว้พี่น้องอยู่วังเวียงผูกกระจกได้นำ้ำพี่น้องห้ตากแหง้งเราฝาขืนมาสักข้างไปตากก็มันสีแห้งรือบ่แลวมันมีแตนฝนพี่น้องมันมีแต่ฝน ทรายฝนบ่ตกก็พอไปเอามาตากไว้อยู่นะบัดยามเฮาอยากเฮ็ดกินเฮาก็เฮ็ดกินเห็นเด้อันนี้ฝนมันตกพี่น้องมื้อนี้ก็วันถิดซักเครื่องซักข้าวซักประบวดแล้วก็ะโบวิบมวลตากก็พาดไปนํามื้อนี้แหละพี่น้องเสร็จแล้วเดลยม่งดูผู้เอาเถอเอาว่าอีก2มื้อเบิดพี่น้องอีกวันจันทร์กับวันพันธ์เบิด์ตขนบ่มาลูกใหม่อีกได้ขันลูกใหม่มาอีกก็ยหนงอีกแล้ว กันฝนโบตกมีสิแปะมาตากวัฒล,ลาอยู่ดอกอันดินนี่อันนี้ฝ้นตกพี่น้องก็เลยบริเวณไปามากอะแปาห้าอไม้เนี่ยมันก็เลยยากนี่อันป้าป้าคนอยู่ว่างเวียงพี่น้องคนอยากได้อ่า ไอยเมียไอยบอจอยแบบอ้ายลูกป้าลูกลุงพี่นอ้องพนตกเขาก็ตึกเหมันได้อีกบ่เด้พังบังสีตากแหงไว้มีโอกาสพอนแล้วยังไปผ่าใหาให้มันแหงแหงไว้ก่อนตอนนี้กับบรรยากาศพนตกพี่น้องซ่องนี่อยาก อันอยู่โทูบัพเ์็นยังอยากอยากมีปัญหาพี่นอ้องอัพคลิปเนี่ยคนอัพคลิปเนีพี่น้องคนอยากมีปัญหาอัพคลิปใส่สองสามสมองสี่หาสมองเธอกระเบิดเมืองกระบออยากแล้วโอ้คนกระึงคนที่เจอพี่น้องเลยบอจอยไปเรียงงวดได้หมดนี่พี่น้อง มือ่อื่นจ้ว่าพนสิตกอีกบาจักเจ้าพนตกอีกก็สงรังซมีปัญหาพี่น้องการพนตกตอนแปโรงเรียนตอนสิแปโรงเรียน,นมีปัญหาอยู่ท่นพ้นตกอันไปวิทยแล้วหรอขคายอยู่ท่นนอย่ามาตกเวลาสิแปโรงเรียนในส่วนเวลาทีว่าเจา็ดห้าแปดโมงอย่าตกเด้อท่นแปดโมงไปแล้วเออไปวิทยแล้วแลยเน้อง วันอาทิตย์ก็ไปหานห,หน่อไม้เนาะอกพี่น้องกบอึดดอกเนาะ้เห็ดนะหากระปิดขวดมักเพชรแล้วแล้วก็สิขว่มมักเพชรตั้มมักเพชรไว้อ่าชินียานางใส่หน่อไม้กับพ่อนันทีพี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศฝนตกไปก่อนเออเอาหน่อไม้ออกมาแช่น้ำเย็นไว้ก่อนเด้อ ไม่ได้คอยซีจูไม่ได้เดาพี่น้องแต่เห็ดมะกอกมะแขกแบบโบโบเพราสิได้ถ่ายคลิปถ่ายเบอร์นี่เบอร์รูปผลหัวโอ้ยอย่ากลองปรับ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 ,บมาเลาะบางที่ในอีกลูกบดไปองคเงี้ยเป็นถิดอะไรพี่น้องอยู่หลินโทรศัพท์อยู่เฮือนโอ้ท่านไหนเมียนปักพืน้นปักไทยสำไร ส e ักผ้าห่มผระหองนะเครื่องนี้เบจอยสักมือได้นี่พี่น้องตาพี่พุดนะเบาอยสักมือเบิดเมียไปห้าไม้ห้ามอนมรนม่จะสักผ้าห่มใส่ตู้นะถ้าให้เบจอยสักนะเครื่องนะสีน้อยสีไล้กระชำ้ได้กระตาเหมือนเธอจะโบปั่นใส่ตู้เธอจะสักมือเธอพี่น้องสักมือแล้วมาปั่นมาปั่นนั้นมาปั่นนั้นแหงอย่ามันเบาแหงเธอสิไปเวียกอื่นแค่มันสั้นก็เธอจะบบปั่นเลยพี่น้องถ่ามีแดดเธอจะบบปั่นเธอจะ ตากแดดธรรมชาติเลยท่นเมียนะมิจะถาให้มันพอตู้หรือจะสักเซตู้เฮาเล่นหันเล่นหนีพี่ดองเฮาเฮ็ดเฮาเห็ดเวียกลายอย่างในขณะเดียวกันแมีนดูเสียสลระอันสักมือกับโบโดนแต่บันนี้พ่ัดอันคันป้าไปสักมือผัด เฮ้มันต้องว่างอหลีพี่น้องตัวนี้นะบอว่างก็เห็ดได้เห็ดได้นั่นได้เปิดน้ำมาใส่ตู้ไว้แล้วก็เซเวลาจะพิฟิดเปิดน้ำไว้สื่อแล้วก็บิดตู้ไว้แล้วก็มาป้อนเขาลูกกะลูกก็ยัดยากอิ่มเขาพี่น้องมาจังจะยุดบาดหนึ่งเนาะแล้วก็ไปป่อยน้ำออกเป่งน้ำใช่ไหมล้ะก็ไปเห็ดแนวไม้อีกมันแบบตัวนี้มันเห็ดมันเห็ดได้หลายอย่างในเวลาเดียวกันพี่น้องก็จะมนเปิดน้ำปั่นใส่ตู้ไว้แล้วล้วก็เข้าก็มาปั้นที่นปั้นสั้น เห็ดนู่นนี่นั่นกะอยากเลี้ยงผแเลยพี่น้องกะเห็ดได้ไปนำในลายลายหยางในเวลาเดียวกันขั้นสักมือผัดขั้นใส่เวลาสามชั่วโทีกะคืออยู่หันเลยชั่วโมงหนึ่งกะอยู่หันเลยเห็ดยังบุได้เลยต้องซักตะเครื่องถูเสลดโต้เสโตผัดเครื่องผัดปักลายโต้ดิพี่น้องเทาก็เลยแบบว่าเฮ้าน่ะแบบนั่นเพราะว่าขั้นเฮาสักผัดผัดเอาลูกไปนำคือผัวผัดขั้นผัวสักผัดลูกผัด บางทีก็อยู่น้าเฮาแบบร่อง่ายกะว่าอีกอย่างหนึ่งกะมักไข่มักมันพี่น้องหมักไข่มักมันคนหนึ่งมักยากคนหนึ่งมักสบายสรุปไปแล้วมักยากก็สองใสตู้ก็ยากสักมือก็ยากเข่าอยู่หน้านะดอกไปแล้วอยู่ลุมนะพี่น้องไปน้งไปเลาะบางแต่หึงๆแหละบ่นเบาแดนเลาะหน้านะกะขั้นได้ลงเลยกะถ่ายคลิปคู่เธอ คั้นเพื่อนถ่ายคลิปเลยเป็นด้ลงหน้านังอะ่ะนี่ก็อยากทูเพื่อนก็ไปทูซัมวันทิดนี่วันทิดและเสื่อมันก็บ่ได้ซัมพี่น้องเพื่องลูกนี่ซากซ,ซื่อแล้วก็มาตากธรรมชาสตร,ร์บริเวณปันป่นแหงปั่นแหงแต่เสือพี่น้องส่งส่งปัน่ปนแหงมาได้มันมันยาน หัวมันยานก็นเลยว่ายาข่าวอีแมก่ก็ซื้ซุกเลยได้นะตุ่มโอ้ยดอกบอ่นเลยพี่น้องเนี่ยไปข่าวเขาตัวนั้นนะดอกอิลิอโลเริดสิเบิร์ดผลเบิร์ดเบิร์ดพันยูตัวนี้แล้ะก็ขยให้อัน มนุษย์มาหน้าเกี่ยวเขาเกี่ยวนน่ำอีกจะเจ็ดแปดมือหรือสิบมือผูกกัเป็นไข้จากมาลูกใหม่พี่น้องย่าแต่มันมาติดติดติติติกันจนแบบอันตรายเลยข่าวููซุกกว่าเฮ้าก็มีแบบนี้บุมีย่ำได้เลยกันดำหน้าแหละตากแดดขั้นเกี่ยวเขาอะไรมันแข่งฝนพี่น้องปบฝนโอ้ยของธรรมชาติ ลงมาเองล้วนที่เขาจัดหามก็บได้พี่น้องหามบได้เึงสี่อยากได้ปันได้แก่ขั้นโบตกลงมาเหากระหดเหากับบได้โดยโดยนอกจากว่าเขาดูดนำเห็ดพ้นเทียมเอาเองเหาวเขามาลงมาเกินเวลาเ่าอยากให้สั่งหยุดธก็บบได้พี่น้องมันสั่งบได้เนาะของธรรมศาสตร์อันนี้เมืนผลกระทบ จากมนุษย์มานาเองพี่น้องเส่งเห็นได้ไหนตัดไม้ทำลายป่าอยี่ยงต่างๆเหตุตให้สภาพวะเปลี่ยนแปลงไปตามมนันอะไรพี่น้องมันมน,มา,นาก็มีส่วนพี่น้องมีส่วนเดอ้อ มันกะเป็นไปตามมาดูการไปตามเดือนตามปีมันเนาะพี่น้องหมุนไปตามเดือนตามปีมันนำเสียนนั่นแหละบ่จาะก,กับไปเลี้ยงงัวงัวงกัจะกินหยาบ่ก,กินเลยจังได้กับฝากเบิ่งฝากส้มฝากเป็นกำลังใจด้เพื่องเน้อส้มขีบแต่ต้น,ตนจนจ,นจนบ,บโบ่ขามโคษนาให้เด้อขอบ,บุณกับุณลลายให้ยูดีมีเฮงการบ,บุญสุขุสุขคน ถือเลขได้พี่น้องเด้อคอยถือสามตัวตรงๆหรือว่าสีเอาแบบปุกบโตเลยก็ได้รางวัลที่หนึ่งไปเลยจะมาแบ่งก hey, ันใสะกันจ <c ariat> ่ายไหนพี่น้องเฮ้อเขาบอกกันคิดหม่พี่น้องเขาบอกกับบริเวณบ่อาผัวกะว่าได้ลูกเราเพียงเนาะ